สวัสดีค่ะ เอาเสียงกันเลยต่อคุณเสียง
โอ้แม่มูลเอ๋ยคนบอกเป็นเคยลืมแม่แน่แล้วจากไปไม่มีวี่แววเกือกกลับมาแล้วยายพี่ไม่มา ลืมโค้งสีปูนเหลืองดอกคูณเดือนหนึ่งเมษา
ปิดประตูไปปิดประตูแล้วคอนสีดาเขา
ลืมรักเรือไทยเทียบท่า
หนูไม่ได้ปิดประตูใช่ไหม
ส้มตำปลาร้าแจ่วผัก
เออปิดแล้วปิดแล้วคุณจิวะ
กระโดด
ขอต้อนรับพี่ต้อนรับน้องนะคะน้อง
เคยเคียงผู้บ่าวขึ้นดาวไกลโพ้น
กาบริกาเป็นสาวโสด
ดังหอมแก้มนวลอวดใจว่าสาวน้ำหอมเปลี่ยนสี
โอ้ยอยากอายให้อย่าเข้ามามอง อย่าเข้ามามอง
เรือดูดทรายไปจอดท่าไหนนานแล้วเป็นปี
หนูอยากอาย สวัสดีพี่น้องพ้องป่ายสุขคนนะคะวันนี้กาจะเป็น
หรือสัมปทานตรงนี้
ตำเจ้า
ยกเลิกเพียงที่ย้ายนิดลืม
ต้องงาน ตำเจ้าลวกผักนะคะ
ตำแซ่บแบบไหน
ไก่แก้ว
ตำเจ้าสิ
เลิศ
เออ
เลิศ
ดู
ตำเจ้าลวกผักนะคะพี่น้องละกาเพราะว่าสิเป็นเมนูอะไรๆเอ้ามื่อนี้เป็นลำลำบอ
ดังดอกคูณเล็มผสม
มื่อนี้กูเป็นลำลำบอสู่
คุณปูนสีแม่
ลำมากแม่ในนี้ลำมาก
คือหมู
เขาเอาหัวใจ
พี่น้องมื่อนี้เป็นลำลำอุ้ยเอาผ้าคลุมมาให้หน่อยค่ะ
แม่ แม่จ๋า ลูกแย่
คือหมูใส่ชุดชะนี่พะนะ
วันที่สาบานบอกเป็นถ้วยแม่
อุ้ยตองนี่ลีกูลำแห้ง
กรีดทำไม
ยกโท
สวัสดีพี่น้องอุ้ยวันนี้หมอดูลำไปนะอย่าเข้ามาดูดิฉันอยากอาย
ษให้เขา
เหมือน
ออกไป
เหมือนตั๊กกะแตนเลย
ให้หอมแก้ม
ยายสมาคือตั๊กกะแตน
กาสวัสดีพี่น้องพี่น้องปองป่ายสกูนะ ลัว
เขาจึง
สวัสดีป้าแล้วก็สวัสดี แฟนคลับคนหน้าเก่าหน้าเดิมนะคะแล้วก็สวัสดี
ถอน
เนื้อรูบนนะคะน้องสาวทางคณะศิลปกรรมนะคะแล้วก็
จ้าแฟนเต่าสวยมาก
สวัสดีพี่น้องปองป่ายคนตอนนี้หนึ่งป่าเข้ากับไก่สีได้ทีแล้วนะคะเพราะว่าที่เป็น มีป่านิ้นป่าทูนะคะเอาจากบาทมาป่านิ้น 90อุ้ยมันอุ้ยอีโอด
นักมวย นักมวยนักมวย
จ้าอีโตน้อยอีโอดจะเป็นมึงโตน้อยนะอีปอดกลัวเป็นป่าวุ้นจีนดำๆสำหรับผู้ที่สิบอยากอยู่นั่นขีตะลืนพ้นว่าสันลายว่าสัน วายผู้ใดผู้นี้ สูด
นักกีฬาเพาะกายตัวปักฮานี่
อุ้ยผู้ใดมาบอกแรงแต่กูสิเอียปากสุดที่มือนี่มาที่เขามาแล้วดีๆกับไม่กูปล่อยกูลากูศูนย์แท้
บัก บักซู
ซุปเป็ดบะมี่กกพ่อ
บักซูโม่บักซูโม่ บักซูโม่
วันนี้เราตั้งเดี๋ยวนะกูไม่มั่นใจกูตั้งกล้องสูงๆก่อนมันดูล้ำไป
เอา
ดังดอก
แป๊บนึงนะคะ
มันก็เห็น
มันมาเห็นมันมาโปรดอกเดี๋ยวฟาว ยาบกล้องไม่ก่อน สิได้ไหมโอ้ยยังลำคือเก่า
เอา
ซอยอย่างบ่ได้คือเก่าลำคือเก่า ตอนนี้หนึ่งป่าเขาสิโอเคแล้ว
นักมวยแฟนเต๋า
สวัสดีค่ะ สู่หาว่ากูคือนักมวยให้ว่าไปทั่วไปทีบหลาย วันนี้จะตำแจ่วนะคะกับสิมีบอกพริกกีหลายๆอย่างไปแดกนะคะไปแดกชิ้นน้องต้องชอบบอแอบดู
แอะไม่เอากินไม่เป็น
คุณต้องไม่กินปลาแดกชิ้นนะคะวันนี้ฉันงงมาก
กินไม่เป็น
เกย์หล่อสมาร์ท
บักมวยปั้มบักมวยปั้มบักมวยปั้ม
ผู้ใดว่าให้กูต้องคือปากเสียแท้มือนี่
มาสเตอร์อาร์ต
ซุปปากเสีย
หน้ากับเป็นหยดโยดมือนี่บักแตงโมใส่ลมเฮ้ย
สิมาหยอดอีหยังกูไม่ได้สีซิลิคอนนะซุปปอบนี่มหาดาตั้งแต่พี่น้องคอยว่าสิเบาหัวเบานัวหัวมัวเพิ่นกับพ่อเบาคอยด่างสิล่ะ
บักอ้วนบักอ้วน
มากหลายตีกับคนดานน่ะ
อ้วนเนาะ
ห่วยห่วย มึงอย่าแคล้วหลุดเลยนะติฮะมึงอย่าแคล้วหลุดเลยนะติเฮ้ย
เลิศ
มึงติมาสร้างที่อีฟ้องเบียร์ว่ายังไงกูต่องานรูปสร้างนี่ยังเลยกูสิโต๊ะปากเราอยู่ซุปเกตบัวเซ็กซุปเป็นเอด
เลิศ
เปิดเพลงแล้วนะบัดนี้กูซูนแล้วว่าไปมิสาวลำน้ำมูลน้ำแตกแล้ว
เออได้ เลิศ
แม่โขงชีมูลชีควายแล้ว
เลิศ
เปิดขึ้นมามึงปิดดูไฟกูฮอนมันลวกนมกูบะค่ะ
เลิศ เลิศ
ห่วย
เลิศ
พี่น้องมันคอยบอกว่าบวนนิดนึงนะคะเพราะว่าคอยอารมณ์เสียแฟนขับบาคอยไปทัวร์ให้
เทรนเนอร์น้องเต๋าใช่ไหมนี่เขาว่า แม่ม
สวัสดีครับพี่โม
ผู้ใดมาปากเสียแถว
ตัวใหญ่เหมือนควายเลยสะออนสันแขนเด้ไงก็กกโพ
เทรนเนอร์น้องเต๋าเลย
นี่มันพื้นที่ส่วนบุคคลนะหนู
จะให้ยายว่าไง สู้อยากแค่โลนเหรอ
ปิดอีกหน่อยภูมิ
อ่ะพี่น้องวันนี้สิตำเซตแรกให้พี่ต้องเพราะพี่ต้องมากินปลาแดกนะคะ
เออไม่กินว่ะ
พี่ต้องเป็นฝรั่งนะคะทางเยอรมันค่ะเยอรมนีน้องรักบ่ได้ ก็ไม่เข้าใจเลยนะ สวัสดีค่ะแพทก้นค่ะ
นักเพาะกายสาวเทรนเนอร์สาว
สิโต๊ะอายุมือนี่หนึ่งปากก็แล้วสินัวสิตวงนะคะมือนี่โอ้ยฮอนบือบือ
แฟนเต่าป้อยเก่งจังบักควาย
อุ้ยพูดเดี๋ยวเบาแฟนคลับคือดาแรงแค่มือนี่หรือว่าแบบใด
บักพี่เข่าตาแน่กับไข่เนาะอีห่าเอ้ย
อุ้ยพูดเดี๋ยวว่าปากเสียเลยสู
เลิศเลิศเลิศ10 10 10เมดเล่จินตลามือนี่เป็นเมดเล่จินตลา
แม่จะจิตใจยังแล้วมึงอยากตีดากเกน้อยป่ะมือนี่
ใส่กูจะใส่กันหมดนั่นละ
มึงอยากตีซุ่มมังอยู่นี่ว่าซุ่มเกน้อยดากแน่นๆนี่
ใส่ สวัสดีครับพี่โมสวัสดีพี่บานนะ
อ๋อนี่
อ๋อ
อยากสี่กับบาสบาสวันนี้พี่ต้องอยากซี่กับบาสบาสอยู่เชียงรายนะคะ
เลิศ
มาขอนแก่นเมื่อไหร่ขี่แตกแท้มึงจะเป็นลูกคือเป็นรับ
เลิศ กูบบอก
เอาโอ้สุดเดี๋ยวค่อยจูกันตี
คิดเออแล้ว
ซุปสัว
มึงสิเอาโค้ยทัว
กูมามีค่อยกูสิอมค่อยเต่า
เลิศ
เลิศ
คิดถึงน้องแฮก อีต้องดัดมากประแดกกินบ่เป็น ปัด
ด่ามันนะพี่น้องมันบ่ให้คอยใส่ตอนประแดกคอยเตรียมตอนประแดกมานี่ด่ามันแน่มันกระแดะบักฝรั่งไงบ้าจังสี่
งานช้างสุรินทร์เริ่มแล้วเหรอครับ
โอ้ยปากเสียแม่มันแถบบักไหนล่ะสู
<laughs> สวัสดีค่ะโอ้ยพี่บาทอ๋อ
ตำแจวกันเถอะค่ะพี่น้อง
ลมเหลวอีกได้แม่ข่อยสร้างเขาวะ
คันว่าไปเปิดลงหมอลำกับไปซีกันย้ำมือเศร้าเตยฮอตเศร้าตีซีตีหากับไปซีกันได้ค่ะเกไปทั้งสิละหมอลำเปิดบ้องกับไปซีกันนะมัน
พี่ต้องด่าเองเอาไม่ได้ด่าเอง
อุ้ยเหนือขึ้นนก
ไม่มีใครเม้นเลยพี่ต้องอ่านเอา อีหยังบ่ได้อ่านเด้ล่ะก็อ่านตามเม้นแหมสุยะเก่ง สีมันเลยมันเยโตอ่ะ
มากเบิร์ดเลยล่ะซุปอีตองมันที่สี่กับบานบานดิพี่โตบาดูสวัสดีพี่อเล็กสวัสดีพี่โตสวัสดี
บอเนี่ยในความเป็นจริงอีโมมันมักชะนีเด้
อัน สวัสดีพี่ตั้มเนาะ
มันมักเลี้ยหีชะนีเถ่านะ
แล้วมึงอยากสี่บ่อีเมสซี่บ่มีศาสนานั่นมึงอยากเดามันบ่กูซูน
มึงกับน้ำแตกใส่หัวหลานแล้วหล่น
มึงไก่แล้วโมงทำไมแล้วมึงก็แตกใส่กับงนหีแล้วทำไมกูซูน
<laughs> ล้มเหลวเก่ง
พี่น้องคอยปากเสียอีกแล้วมึงนี่เดี๋ยวมากันเด้อค่ะเพื่อความมวลคอนเพลงลงจากหน่อยแน่น้อย
ด่าอีกด่าอีกข่อยมาก
ตำแก้วสู้ลูกสู้หลานกินจะได้เดี๋ยวนี้เมื่อนี้
บ่มีการเทเพื่อนไปซีดอกเอา
อุ้ยควันคือควันก็ยังได้หยุด ไม่กะซีกันมาแหละไปบังหมอรับเปิดบ้องน่ะซื้อเราซื้ออย่างมาซีกันอีเป๋มาเขามาติเป็นกุศิล่าอีเป๋ได้ปะนี่
บอเขา
สวัสดีคิมมี่ไล่บาทั้งหนองคายนะคะคิดฮอด
กำลังซ้อมคิวแบบว่าเออซ้อมบทละครไหม
สวัสดีพี่อเล็กนะคะเชียงยื่นด้วยไกลเดี๋ยวละมาแน่มาหาแน่
อีโมมันมักสีชะนีเถ่าแมนพี่ฟ้องเบียร์เวลาเห็นชะนีนี่อีโมสิแบบให้คอยไปคว้าเบอร์ให้ตลอดเลยว่ามักเขา
เฮ้ยกูนี่นะมึงเมามึงว่าปากให้ฟ้าพาปากมึงว่ามึงไม่กูอยากเลี้ยหีอย่างนั้นอย่างนี้ มักชะนี้ยังปากน้ำปากอย่าเอาค่อยไปทุยหีเขา ตีละค่ะเบ้าไปทั่ว น้ำเพิ่นเมาเพิ่นเงียนเนาะเบาตองเพิ่นรอสมา
หลังมอครับแฮกเจอกันหลังมอ
หลังนอนจ้าแนทเอ้ย แฮกทำไมมาบอกพี่วันนี้ล่ะ
ไหลเล็กแบบนี้ถ้าไม่พูดคงไม่รู้ว่าเป็นกระเทยนะเนี่ย
พูดอะไรวะ
ไอ
บอกมันตายเนี่ยบอกไอ้กูอยากให้มันตายแค่ผู้เขาดีให้
ชักว่าวน้ำแตกบอมือนี่เป็นตาแสบแท้ครับผมสวัสดีแม่อ่านจ้า
พูดอะไรวะ ตามแจกเขาใส่บักน้ำไม่ใส่เลยเนาะ
นมชิดมากชิดรักแร้อีห่าเอ้ย
พูดอะไรวะ
ปาร์คปกรณ์อะไรเนี่ย
มันปากเสียบนละมือนี่แฟนคลับนี่มันชอบบาผู้นั้นผู้นี้ค่ะ
พี่ต้องจะมาหาเรดาร์เมื่อไหร่ครับ
มึงจะถืออีตองสี่ดากสี่ซุ้มหัวเซงไง โมกูจะเล่าให้ฟังอ่านดูตอง
โมกูจะเล่าให้ฟังตอน
ผู้ใดเอามีดไปใส่ มีดให้แน่มีดจ้ามีด
โอ้อีหยังอีปอบพี่
ไม่มี
เตากระอมไฮโมหรือเปล่า
โอ้ยสูมีดอยู่ใส่เอามีดมาให้คอยแน่ เดี๋ยวสิลองคุยมันก็เป็นการชิมแจว
บอกเพื่อนเกมอขอแน่
เกมอขอดิกมากสีนะจะไปหอไหนค่ะพี่น้องผู้ใดอยู่ทางเมืองนอกเมืองนาเบื้องไว้รถค่ะนักศึกษาไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด จะมีความมีแห้งคือกันอยู่ในนั้นนะคะ
ข้าวโอ๊ต ต้องทิชชู่คืออะไร
เขา ก็อายุหลายแล้วล่ะเขาก็สิอาจจะมีการ
ผู้ใหญ่คักใหญ่คักว่าเป็นเต่าเผาถ่าน พูดอะไรว่าอีโมคือเต่าเผาถ่าน มันโปรด เฮเอะ ด่าคนไปทัวร์เนาะอีฮานี่เขาว่า
ผู้ใดว่าให้กูมือนี่ แฟนคลับคือด่าข่อยไปทั่วแต่มือนี่พี่น้องอย่าด่าหนูหลาย
ประกาศให้แน่เปิดวงปฐมมืออื่นบอกต้นว่า
อย่าไปนะคะบ่มวนคืออย่างสี่การมาดีแดนเซอร์สี่การทั้งเวที
ตีกันวัน
ศูนย์หลาย
เศร้าเศร้า
เอาประกาศเพราะจะเปิดถมปฐมเปิดวงนะคะพี่น้อง ใครเห็นแตงโมกาสิมีเป็นการร้านเปิดร้านตะบะฮุงเขาอาจสิขายยาดองเนาะ
เออเขาไปขายปะ
เขาไปขายยาดองบอสัตว์
พี่โมเอากลวยจุกันกับเท่ไหมคะ
ผู้ใดมาปากเสียบอกไปทั่วจะจำแก้วให้เมืองอยู่ว่ามันแซ่บบอ
สำเนียงพูดพี่โมเหมือนไม่ใช่คนอีสานเลยเหมือนคนกรุงเทพเพราะว่าหน้าก็เหมือนคนกรุงเทพน้องไอไอ
ผู้ใดว่า พี่น้องเจ้าเขาไปเมืองเฟซบอกไอ้ดิเด้อโตน้อยว่าสัตว์ว่ามันเขียดทำปากน้อยๆสลับมาแอบแป้งทำแตกอีหยังฉาบปูนทั้งหนาตีนั่นท่าแป้งตีนั่นเฮ้ยกูสิห้า
หอนางฟ้าไปทางไหนใครรู้บอกทีทีมมอขอ
ตอนนี้ทีมมอขอเข้ามาลวนลามดิฉันในไลฟ์สดแล้วนะคะพี่น้องมอขอนี่ไม่ต้องห่วง ในป่าหลายๆสละโอ้ยจะมาเอาดอเต็มทวิตเตอร์อุ้ย
เออ
อีต้องเคยไปอยู่บ่แมนตี
พี่ต้องเสียสติพะนะ
พูดได้ว่า
อีกอดจีอีอ้วนอ้วนนั่นไหม
อ๋ออีกอดสีอีอ้วนบ่มีผู้ใดอยากสีสลับสุมันอ้วน
อีบาหวาน พูดนะ
อุ้ยบ่เป็นอย่างฉาก ดึงออก ฉากพัง
<laughs> ล้มเหลว
โอ๊ย
ล้มเหลวล้มเหลว ล้มเหลว
เอาออกเลยออกเลยเดี๋ยวนะพี่น้องฉากคอยพังเอาออกรถเข้าใจแล้วโอ๊ย
เออเออ
ได้ฉากล้มเหลวมาก
ฉากล้มเหลวมากวันนี้
อ๋อ มีการเปลี่ยนฉากสองเหรอ
อุ้ย เปลี่ยนฉากสองกับปฐมมาทั้งเสียน
เออ ทีมมอคอ
เอามึงเอาเหนียวตุ้ยดูเอามันแสบบ่
ขันมันบอแสบกุสิดามึง
มึงด่ากูเลยมึงนี่กูเหยียบปากกูเรียกกันว่าแสบ
โคตรยั่วเลยครับผมนี่ไม่ใช่ไม่กอบมักสีคือกัน
มันบอก
ไม่กอบฮีโร่ มึงใส่
เนื้อหอนใช่แล้ว ใช่ปะ
ขอปักน้ำอีก
มันเปรี้ยวแล้ว
เออเอาแซบก็ได้
แต่มีโคกสองไส้ตอนไปแดกกับพี่น้องยั่วเย่
ฉากโป๊ะแล้ว
ฉากโบะแล้วซอยนะพี่น้อง
ฉากบอลงทุนให้เขาว่า
บอกบุญพี่น้องฟังไปนะคะผู้ใดอยากมาเดือนพฤศจิกาแตงโมเทศกฐินนะพี่น้องนะสิเอิญเชิญพี่น้องแล้วกันรับปริญญาขอยจีว่าจิจางแพ้วพ้าวนะรับปริญญาเดือนธันวาเขาสิจัดมีตติ้งแฟนคลับอย่างแน่นอน
บุ้ยเป็น
ถ้าใช้ว่าอย่าง
ตากูไปน้ำแถ่
ไปเหล่ายาป่าปิ้งนี่ฟรีตลอดคืนเหล่ายาดองเด้เลิศสูตรเย็นคนที่ตั้งไปลงเลย
โม่เพิ่นว่า
10,000นี่กินมันเบิดเด้อสูเป็นโกงเลย
บักเกนี่ปะตามหาแฟนในไลฟ์สดนี้ครับเป็นการแต่ในไลฟ์สดมึง
อุ้ย มึงสิมาตามหาแป้งอย่างซูว่าหูติว่ามึงอยู่นี่กับเป็นเอดหลายคนแล้ว
เลิศ
มึงอยู่นี่ก็เป็นเอดหลายคนแล้วนี่มัวเซ็กเอาจู้จู้กัน ห่วงพี่ที่คูเวตค่ะเพลงนี่จินตลาพูนลา
คนอ่านมัวเต็กวสันไปพัทยาวสันเขาซาวสันเอา
โอ้ ย ผู้ใดล่ะมึงสิ
บอพะเยอัน
บอกมึงยอมรับกันว่ามึงเคยมัวเซ็กกับบอกกันบอกกันไม่ได้ผัวจีนกับผัวญี่ปุ่น
โอ้ย
เขาเป็นแฟนกันแล้วมึงไปมัวเซ็กสามกับเขาอยู่ในทะเลมึงถามโตโต้มึงเลยเป็นบอกพี่โต พี่ไปอยู่นะ
ได้ค่ะต้องเจอเสียงดังไปแล้วเขาก็ไล่ออกหนีเขาบ่ไล่ดอก
เลิศ
จ้างกูแน่
เอาเลยต้องเปิดเอาเพลงกันอีกเลย
อยากกินเกมอขอพาไปกินแน่
หมอขอนี่อ่อนฮอเด็ดเหมือนบอเลยค่ะเหมือนบอเลยบอสิอยู่ที่หอนอหอไหนแล้วกัน มาหาใด
ขออีเข็มวะขอไป meeting ได้ด้วยไหมคะ
ผู้ใด
อีเข็มเข็มเจอกัน
เคมิติ้ง
สีลม
คอยติดตามแพ้วผ้าพี่น้องรับปริญญาคอยปีนี้ท่านว่าด้วยพี่น้องบ่อันคุยกับแพ้วผ้าว่างานสิงานนั่งสีบางบอเนาะแล้วกับคอยสิเอิญแฟนคลับคอยสิทำพิธีสู้คอยแล้วคอยสิเทไปนั่งข้างเป็นการแต่งงาน
พี่โมรับปริญญาวันไหนคะ
รับปริญญา7 ธันวานี้นะคะโมรับปริญญาค่ะ
มาแล้วบักนิ้วบักปากบาน
เลิศ เอาบอกว่าถ้าได้จบในเรื่องที่ว่ามึงไปสี่กับบันที่เขาเป็นผัวกับเมียกัน
โม นี่อ่านคอมเมนต์
ว่าความจริงให้เขาฟัง
มอขอบอกมั่วเด้อมีแต่ยายโมนันละหาซีด ตามวีทอล์ก
ของคุณปากเสียผู้ใดละสู
นี่
อันนี้ตอนประแดกแล้วพี่น้องมันเหม็น
แอะ
โอ้ยบอกฝรั่งไงจะเป็นว่ากินประแดกเนาะกูซวน
เขาว่าสร้างแต่งหน้าขอนแก่นเดาเก่ง
ผู้ใดบ้า กูใส่หมดเลยด้วยสู
ฝรั่งบอสี <laughs> ไม่ใช่เบียร์นั่นตายเนาะ พี่โมเคยมีเพศสัมพันธ์ในห้องน้ำไหมครับ คอยไปน้ำแน่
เคยมืดๆแหละแห่งดีเศร้าถือผี
คอยไปมีตติ้งน้ำแน่อีกอตีว่า
ก็จีมามีติ้งแล้วค่ะเสียงแฟนคลับขึ้นร้องเพลงทีละคนนะคะ
ปาดเลี้ยนตังโดนคือพึงได้รับปริญญาจ้า
กูว่าพลาดอิงบักปอบ ผู้ใดล่ะ ติดอิงเพราะว่าจากเทียมาติดเอฟอิงประมาณ10เทียนี่แหละ
พี่ต้องไปอีกแล้วเหรอพี่โมไปใส่ นอตไปใส่
ไปอีกแล้วไปแอนซีกันอยู่ในทะเลเลยกับซุ้มมันมีเมียแล้วเขาเป็นฝรั่งกับจีนคบกันแล้วอีทองไปมัวน้ำเกาเป็นเซกตามอยู่ในทะเลไม่เอาคิสเมดแม่ แรงบอก
เสียดายจังอยากไปงานรับปริญญาพี่โมใครอยากทำหน้า ติดต่อเฟซแม่หนึ่งทำหน้าทำงานหน่อยใครอยากไปเกาหลี
ใครอยากไปเกาหลีทำหน้ากับแม่หนึ่งแบ๊วสุดๆแล้วก็ถึก เกาหลีซี่หีนะคะติดต่อที่แม่น้ำหนึ่งค่ะ
ไป meeting น้ำแน่ครับโมมีแต่คนอยากไป meeting
มิทติ้งแพ้วพ้าวขอสิจ้างแพ้วพ้าวเราอย่าปาปิ้งบ่ให้ขาดขอบปุ้นขอบปอกน้ำยาลงน้ำยาล่าว่ากันไป ฝากว่าไงนะคะ รถ
กิ๊กอะไรพูดอะไรโอ้ย
แซวแล้วอุ้ยแจ้วบอกพริกดิบแล้วล่ะเส้นตอนประแดกพ่อพี่น้อง
เพราะ แอะ
ไอ้หาแม่มึงตี
สวัสดียายฝน พี่ต้องซื้อจิม
เอาข้าวเหนียวมาซิแม่มันได้บอก
พี่ต้องซื้อจิมกระป๋องรุ่นใหม่ยัง ใส่อันเก่าจะว่าปากมันบาดมาแล้วจิมกระป๋อง
สวัสดีค่ะเฮียวันนี้ก็ใช้ไปแล้วนะคะเซตแรกประเด็กแซ่บปลาร้าแม่บัวเรียนสิเบิร์ดแล้วคนละ50 บาทติดต่อได้ที่เพจนะพี่น้องประเด็กแม่บัวเรียน
โอ้ยหัวคัก
จ้า
สนามฮอกกี้คืนนี้ครับพี่โมเขาส่วนมึงไปเอาดอแล้ว
ผู้ใดละสู วิ อยากสี่พนักให้ฝนโอ๊ย พี่น้องมันเป็นช่องอาหารนะคะมันเป็นช่องมัวเซ็กค่ะ
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
มันมาแล้วอีแปะมาแล้วว้าวว้าว
มันมาแล้ว
ว้า วอีบอลทารามาแล้วพี่น้องอีเปะมาแล้วสวัสดีคนนะคะ สวัสดีพี่ดาราเปรมนะคะได้ยินข่าวว่าถ่ายรายการหลายช่องหลายอย่างแต่เนาะโอ๊ยเป็นเส้นสัญญาเป็นไทยหนังเรื่อง12ตอนติดตามละครของเธอได้เรื่องอะไรนะ
นาง 12
นาง 12แล้วก็ใช้ไรภาค 2เนาะ
ใส่ลายภาค2กำลังจะ on air เร็วๆนี้
ใช้ไรแสดงเป็นอะไรนะ
เป็นเจ้านายคะให้หนูยิงมันเลยไหมคะ
โอ้เป็นอิตาเคใช่ไหม โอ้ยสวัสดีพี่เปรมนะคะพี่ดาราเปรมขอบคุณที่เข้ามาดูหนูนะคะพี่ดาราเปรม ถ่ายรายการกับอิ่มเอียงนอเป็น
เยี่ย อิมอาชิตะ
ไอ้มาชิตานะคะโอ้ยสวยกว่าอิ่มดังกว่าอิ่มอีกโอ้ยสวัสดีค่ะครูเปรม กูจะดึงเปล่าแล้วจานมาในสู
มาขึ้นลี่นะจากชีนาใช่ปะนะ
ติดตามหนึ่งปลาเราด้วยปะนี่
เต่าให้ของขวัญรับปริญญาอะไรพี่โมนะ
มึงจะมาใส่อย่างงูปัญญาอ่อน ศูนย์เอา ใส่ปลาทูแล้วก็มีปันเนอร์
ถ้ากินพี่โมนึกว่าเนยโชติการ
อีเป็ดว่าอย่างเปรม
มันบ่เว้าอย่าง
บักไอ้สิโอ้ยครูเปรมมาแล้วบักกาเบาอย่างเงี้ยเท่าขายเจ้าของพี่น้อง
ครูเปรม
สวดไอ้เพิ่นเนี่ยเพิ่นไปถ่ายรายการล่าสุดเพิ่นเลยแซวเพิ่นไปถ่ายรายการกับอิมอย่างสิล่ะว่าเป็นพวกดาราสวยติดต้องอุ้ยมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านเนาะ
เออสวยเขาบอกใครอยากมาหลินน้ำเฮ้าดอก
เออสวย
ดาคักคู่เปรมคือดาคู่เปรมคักแท้เขาว่าสาธุเด้อพอปูแม่ยา หักคอมันได้แม่
มันมาเหรอติ
มันมาแล้ว เปรมรักเปรมเหมือนเดิมแหละ
อุ้ยผักเปื่อยไปว่ะแกแต่ก็ได้อยู่
ถึงว่าเพื่อนจะเป็นดาราแล้วก็ยังรักเหมือนเดิม เพื่อนเข้าใจอยู่ว่าถ่าย ซีรีส์หนักไม่ได้ค่อยพักผ่อน
เออด่ากันอีกมาแม่เลยค่ะพี่น้องสวยถ่ายรายการตอนนี้ครูเปรมไม่ค่อยว่างเนาะ
ไม่ค่อยว่าง
รายการท่องเที่ยวชื่ออะไรนะ เขพาเที่ยว
แล้วจะมีช่วงทำกับข้าวไหม
มีช่วงทำกับข้าวเขทำกับข้าว เขทำกับข้าวอ้าวมูไมมูไมอันนี้เอิญบักอีหยังก่อเขาหรือเอิญ
อ่ะนี่อย่างวะ
บักผักเอ้ยบักอีหยังก็น้อยบักอีหยังก็คันนี่ลืมแล้ว
ผักไฟผักไฟ
ทีมครูเปรม
บ้าน
ทีมครูเปรม
ผักใส่ไง
คนก็อยู่ทีมครูเปรมหลายทาโม
ผู้ใดที่พูดเปรมกับไปเมืองแล้วนะคะน้องเปรมตาเคค่ะ
เอา
เต่าเทรักกันเองสมน้ำหน้ามึงโลดอีอ้วน
อุ้ยพูดเดี๋ยวว่าปากเสียตะเวนแทเบอร์นี่
สาธุเด้อปูญาเจ้าพ่อหมอจัดการมันให้ลูกแน่โคตรขี่บาปไผมาหับไปกินเข่าไข่มันตายเบิดสุโคตรเอา
อุ้ยเปรมอคติอยู่นะตอง
เออเปรมทำไมด่าเพื่อนแรงจังเลยวะ
อุ้ยเปรมอคติกับโมจังเดี๋ยวเปลี่ยนมาทุ่มมาไว้พี่ เสี่ยวปานไงมาไว้นี่
หนูตาเขหนูก็เรียนจบตามหลักสูตรนะ
โอ๊ยมึงเกี่ยวการศึกษามาอ้างที่อีเปรมอีซัวไงโอ๊ยเป็นกูเปื้อกูก็มีเงินหลายล้านแล้วกูจะทุ่มกูใต้มันเลิศเลิศกูต้มทาน
เลิศ เลิศ คุย <laughs> อีดีวะคุยกับเค คุยกับเค
วิเลิศหนึ่งป่าแล้วเลิศพี่น้องมาเด้อ
เป็นตาแซบแท้ครับ
อัน
อคติอยู่นะ
หนึ่งป่าเนื้อป่ามันเปื่อยออกไหมค่ะใส่ผักอีตูพร้อม
แม่นางตองอู ทีมครูเปรมทีมครูเปรมครูเปรมสู้เขาครูเปรมสู้เขา
ผู้ใดล่ะ
เขาทีมครูเปรมหมดเลย
ผู้ใดสิไปบ้างฝากรายการพี่เปรมด้วยนะเขพาเที่ยว
เย่ขวดโอดผีมาแล้ว
ผู้ใด
เฮียเนาะ
เนี่ยน้องกูจะโตปากเอาอยู่มันบอกไปทั่วไปทีมยักษ์กระเดียแท้มือหนีแป้งขาแตงโมน่ะนะ
แซวอึ้งติค่าเขาว่า
โอ้ย แก้วอุ้งจะได้แก้วเคแหม หนึ่งเคได้มือนี่
โมมันบาป
ค่ะพี่น้อง แอบซิมบ้า แม้ว่ามันเขียนแล้วสิเปมึงอย่าเครียดเป็นมัวกุกวักมึงก้าวลาหยอกมูหยอกพวกเด้ออย่าเครียดเด้อเปมเด้อโอ้ยหักมูหลาย
ไม่ให้กดร้องแน่เพราะว่า
ปิดถอดปลั๊กเลยแล้วหนุ่ยหูฮอน
ครูเปรมสู้ๆคนก็อยู่ทีมครูเปรมอะไรฮะ
อีหลี
เอาออกมาไหมเอาเตาหลังออกมา
ถือว่าโดนควายตำ
ไม่มันจะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันจะไม่สวย
ถือว่าโดนควายย่ำเจ็บจุกแน่ก็ทำใจเอาไงแล้ว
รับปริญญาพี่โมต้องทำผมทรงไหนคะ
ฮะ
เขาบ่ได้เป็นพ่อ
อีเป้มึงอย่ามาเก่ง
เขาบ่หักเขาแล้วเขาบ่สมาแมวที่เฮาเลี้ยงไว้
ปิดถอดปลั๊ก อันนี้จะกินอะไรมั้งนะพี่น้องแซ่บแซ่บตับแซ่บวันนี้นะพี่น้อง
ปล่อยไป
ฟันเสียงเพลงลงแน่
ตายโล
เว้าปืนผู้อื่นบ่เบิ่งเจ้าของนะอีปอบเอ้ย
พูดเดี๋ยวมา กะเมาไม่เหมือนเลยล่ะมือนี่จะมาเมาดีอยู่นี่เด้อแฟนคลับกระไดนะคอยไปเจ้าไปทิพย์แล้วไม่แกะจากมือนี่
พี่โมเป็นเน็ตไอดอลอยากฟันเหลืองแบบพี่โมจังเลยครับ
ผู้ใด โอ๊ยจะเป็นมึงรอนะบอกปอดบอกเขียดตำปาดไอ้กูสวนพี่น้องเขาไปมองเปรมันหลอดมันก็เขียดตำปาดนี่
มันเป็นแค่เมื่อวานช่างมันเป็น
มึงจะมาแอบเกแม่มึงอยากเป็นผู้ยิ่งกับบางอ้ำผู้ชายมันผูกคอตายพุ่น
ผู้ชายมากมายเลิกเสียใจให้คนพันนั้นคนเขามันไม่จริงไม่ต้องนั่งทำรำ
อีนี่วะควันออกจากหม้อเหมือน ฉากหนังผีเลยครับ
โอ้มันปากเสียแค่บัว
เอา
ผ่านมามันไปตัวหนึ่ง
เข้าไปมองเป้มาได้ค่ะพี่น้องบักไอ้เอียงนี่คือเขียดตำปาดจะไปสีมันเด้อสูแต่ขี้เกียจให้แหละ
วันนี้ตู้เย็นคลุมผ้าลายลูกไม้สีดำเหรอครับ
ซึมเศร้าเศร้าเสียใจให้มันเปลืองน้ำตาเปล่าๆยังมีคนรักเราพูดกับใจตัวเองเอาไว้ทนเหงาเศร้ากอดแม่ดีกว่าให้
ชุดแห่ ขอสารได้ไหมครับ
ฉันสู้ว่าสู้ฉันเป็นแหกกระเบ้าฉันเป็นตึกโลดสร้างมา
มีคนไม่ตายเขายังให้ใจเต็มปอดโตมาเจ้าจึงพ่อเขาให้เจ้าเศร้า
มาคลิปไม่ให้กดล่องแห้ง
เสียใจ หูอยู่ว่าเจ็บ
เอออีเตือน
ฮะ
แม่นเจ็บหลาย
บอกเรื่องอีเตือนแน่เขาบอก
อ๋อ
ถือว่าโดนควายตำถือว่าโดนควายย่ำเจ็บจุกแน่ก็
ขมขมขม ขมมาก
ว้าวอาหารครบทุกอย่างน่าอร่อยขาดอย่างเดียวขาดความแซ่บ
ทำใจเอาไงแล้ว เขาบ่ได้เป็นพ่อ
เพื่อน
เขาบ่หักเขาแล้ว
คือตัวปากอะไร
บ่สมาแมวที่เฮาเลี้ยงไว้ถือว่าโดนควายตำถือว่าโดนควายย่ำเจ็บจุกแน่ก็ทำใจเอาไงแล้วเขาบ่ได้เป็นพ่อ
เดี๋ยว พอจะมาพื้นอีต้นเด้อ
เขาบ่หักเขาแล้วเขาบ่
เอ้า
พอเสียงแล้วนะ
สมาแมวที่เฮาเลี้ยงไว้
เอาอย่าง
กูลืมว่ามึงสิต่ำบักฮุงเออว่าเป็นอย่าง
ปล่อยไปตายโล
คุณติดตามนะจากรถ
เออ ถังขยะสีดำ
เดี๋ยวขออยากกินแล้วค่ะ
กินเป็นตาแซบแท้กลืนน้ำลายตามเลย
เศร้าไปหัวใจก็หม่นเศร้าไปหัวใจก็หม่น
พอ เบาเพิ่นอีเติ้ลมานี่อีเติ้ลตอนนี้เห็นงานอยู่กวดวิชานะพี่น้อง
เออ
เด็กน้อยผู้ชายกับมาเรียนน้ำมันหลาย
เออ
พอเด็กอามรู้ว่าเอ้ยอามน้องป้อนนะเธอซี
เออ
แล้วน้องก็จูงแขนเพิ่นมากระทายรูปน้องลงมันมาแล้วก็จูงแขน
เออ
โอ้ยปอบ
ดูเขาเรียกมา
เขาจะ
มึงเป็นพ่อใหญ่ติอีเติร์นมึงเป็นพ่อใหญ่แล้วเขาจูงมึงเขาแม่นติ
เออ
อ๋อมึงก็ลากสีเผากันเลยต้องเวียน3 รอบก่อนติ
เออ
อีเติร์นมันอัพรูปเลยค่ะผู้ชายเด็กน้อยแล้วก็จับมือสิเพิ่นเอา
เออ
เท่าเท่าแล้วย่างก็ได้ต้องให้คนจูง
วะ เอ อตาบอดใกล้สิเบิดบุญแล้วเป็นโรคตับเป็นโรคตับแข็ง
เออ
โกแคนเป็นไงว่าสันวันเดียวว่าด้วย
ฝากให้น้องเติ้ลด้วยนะ
แล้วรูปล่ะแล้วรูปแบบสวยเพียวไหมเออ
มึงเอารูปไว้กูเจรจากูคลองใจต้องกูสิเปิดให้แม่น้องมึง
เออเออ
มุเจ้าถ้ามึงรูปอีเติ้ลนะครับว่าเสีย
เดี๋ยว
เออ
คอยกูจะจัดการมันในมึง
จัดการมันโอลีฟ
ตัวเก่งจังทอคอนโดนี่
ยำอยู่นั่นละ
มึงเนอะ อีเปรมคือกันตาเคคือกันนี่ อารูปมันรูปไม้ด้วยพี่น้องเข้าไปการมันในเฟซบุ๊กสุภสิทธิชยานีภาษาอังกฤษตะเมืองมันเลยนี่
เตือนจอยลงหลายนอครับพี่โมครับว่า
สวยหลายจอยหลายอีเติ้ล
หนักเท่าไหร่หนักเท่าไหร่
จำเตือนกับว่าได้
จำอีเติ้ลมาได้พี่น้องคอยมันงามหลายเดือนเดียวมันก็ลดได้มาป้าดมากินยารุ่นใดเซ็นสัญญากับผู้ใดมาป้าดจอยเนาะอีเติ้ลเนาะเอ้ยเอานั่น
เอาไม่เดี๋ยวเอารูปจริงเหรอรูปที่กล้องกองถ่ายอะ
อ๋อกองถ่ายใช่ไหมได้แป๊บหนึ่ง
กล้องสวนกล้องสวน
รูปจริงอยู่นี่พี่น้องคอยจะเจ้าเมืองเนาะบ่แม่นการขายแต่อย่างใด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมุ้เจ้าสิเห็น
บ่
แม่ แล้วก็เอารูปนี้เปรียบเทียบกัน
เอามาเปรียบเทียบแล้วจะเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบเออ
อีเติ้ลสวยนะพี่น้องนี่ว้าย แม่น่ะจอแตกบ่
อุ้ยแม่
บ่แตกบ่แตก
อุ้ยลาวอยู่เด่นนี่หัวก็เปลี่ยนมา
สั้นระบาปไหลมาเพิ่นคนไหลมาด้วย
อีหลีบาปหลายกูเอาเพื่อนคนละผีเลยว่าสูบมือ
บีบจนกระแพงแตกเขาว่า
บีบลายอีเติ้ลเอา
เออ before after ด้วย
บีบ after
ว้า ดมา
ไป คอยดีใจแล้วพี่เติ้ลมันผอมลงหลายนะพี่น้องโอ้ยไปถามมันหน่อยว่ามันซื้อ
เอ อ แม่
รูปวันเดียวกันนะคะ สวยสวย
เพลงเร็วแม่เพลงนี้อีกแล้วเออ
โอ้ยกูมวน อีเติ้ลกับว่าบอก
ตด ตดแตกบัดนี้
ไม่ให้กันล้าง
ดันนมดู
ไม่ให้กัน
เอ
เลิศเลิศ
ล้าง
อ
เลิศ
แค่หลุดเลยนะ มาทะเลไม้บอก
บอ
บอก
ไม่ให้กันล้าง
เลิศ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 
แม่
เลิศเลิศเลิศ
เลิศบอก
เลิศเต่าชอบมาก
เลิศ
เลิศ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 เออเออเออ
เออเลิศ แม่เลิศมาก
โอ๊ยตัวเองไปทั่วเลย อ่ะพี่น้อง
เหมือนนั่งดูตลกเลยครับ
ไม่ให้กูลอง ดู แค่หลุดเลยนะ คนนั้นน่ะ แค่หลุดเลยนะ โอ๊ยพออะไรอีห่านี่ก็ได้ เลยนะ เอาพี่น้องมือนี่กับมวนนะพอสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ดูแค่หลุดเลยนะ ข่อยมวนข่อยอยากหัวอีตองดาราเปรมละกะคุณครูเติ้ลเนาะเพิ่นผอมลงไล่สดนี่ขอบคุณหลายที่มันมีความสวยยั่วยั่วเนาะ <laughs> เอาพี่น้องวันนี้ลวกผักป่นปลาละกะ ขอบคุณหลายๆคนนะคะเดี๋ยวเสียงมองยั่วๆนะคะพี่น้องจะฟ้าไปอุ้ยหนาของคือเปลือยคักแถบมือนี่
แม่แต่ บนนี้เสียง
พี่ อันนี้พี่ต้องนะคะ คนอ่านคอมเมนต์นะคะ
แสงไม่มีคือหน้าหนูเลยแล้ว
แล้วก็พี่นุ้ยค่ะ แล้วก็น้องตาลนะคะ อีภูมิมานี่เดี๋ยวนี้ มึงสิลบไปอย่างมานี่
แสงไม่มีแม่หน้าสดมาก
น้องภูมิอายนะ พรุ่งนี้น้องภูมิเขาจะถ่ายคลิปอีกนะคะ เอาพี่น้อง เอาฉันกดผิด
อืมเลิศ
เลิศแจวเลิศบอเอาซูมดู พี่ต้องรู้สึกยังไงกับการกินครั้งนี้ เลิศพี่ต้องให้นะคะ หนึ่งป่าด้วยพี่น้องเด้อแซ่บๆนัวๆพี่น้องค่ะ สนับสนุนโดยอ๋อคุณลืมเอาอันนี้ต้อง เดี๋ยวดู อย่าฝ่าไปอย่าฝ่าไป ไปอยากแซ่บพลานัวแม่บัวเรียนนะพี่น้องค่ะนี่เดี๋ยวเอาเราอยู่ใส่ละแม่แม่อยู่ใส่ มาโชว์หมดปัญหาโคคาแรกที่ได้รับพี่น้องค่ะที่ตอนที่เฟสสายรุ้งดอกเข็มนะคะ แม่สายรุ้งของเราบอสสิตามโคแคนโคคาโอ้ยนาขอคือเปื่อยแห้งแท้คิดแต่แรกดำๆดากดำๆดากเลยแหละมาโชว์ที่พี่น้องลองท่าเมืองเดินน้ำส่งในมันสิเปื่อยออกได้ดีดีเลยขี้ใครมาโชว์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 ไม่ให้ก่อนลอง แก้วหลุดเลยนะ